สวัสดีครับ วันนี้กับผมก็ได้ทำการอัปเกรดชิป Wi-Fi ให้กับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้แล้วนะครับ นี่นะฮะ Intel WiFi 6 ax200 นะครับ ก็เป็นชิปการ์ด Wi-Fi ตัวล่าสุดนะครับ ที่ว่ารองรับ Wi-Fi 6 ได้นะครับ แต่บ้านผมมันไม่มี Wi-Fi 6 มีแค่ Wi-Fi 2.4 กับ Wi-Fi 5 นะครับ แต่ว่าทำไมถึงเปลี่ยนนะครับ ตัวเดิมไม่ดีหรอนะครับ ตัวเดิมสำหรับผมก็มันก็ดีนะตัวเดิม แต่ว่าในบางครั้งที่เวลาดูดสัญญาณนะฮะ มันมีอาการกระตุกบ้างนะครับนะ เหมือนแบบว่ามันนิ่ง มันวิ่งไม่นิ่งอะนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเดิมนะครับ ตัวใหม่ก็ใส่โน้ตบุ๊กแล้ว แล้วก็ผมทดสอบดูแล้วก็เสถียรกว่าเดิมนะครับ นี่ฮะตัวเดิมนี่ กล้องโทรศัพท์ไม่โฟกัสอ่ะ นี่แหละตัวเดิมนะครับนี่เห็นไหมวะ สั่งเหอะนะครับ สำหรับใครที่จะอัปเกรดชิปการ์ด Wi-Fi ก็สั่งซื้อได้อยู่ใน Lazada นะครับ ผมซื้อมา 600 690 บาทนะครับ แต่ถ้าอยากให้ถูกกว่านั้นก็สั่งเว็บอะไรอ่ะ เว็บจีน เว็บนอกอ่ะ นั่นแหละนะครับ มันจะขายอยู่ที่ 300 นะครับ หรือว่า 200 นี่แหละ ตามร้านนะครับ แต่ว่าถ้าผมสั่งแบบจากจีนกว่าจะส่งมาถึงบ้านเรา มันก็ใช้ระยะเวลานานอยู่นะครับ ประมาณ 15 วันนี่แหละมั้งนะ แต่ว่าผมอยากได้แบบรวดเร็วก็สั่งอยู่ในประเทศไทยเรานี่แหละนะครับ ก็3 วันถึงนะครับ แล้วก็ถ้าถามว่ารุ่นเก่ามันจะใส่ได้ไหมนะครับ แต่ว่าพวกตัวนี้มันจะเป็นชิปการ์ดที่โน้ตบุ๊กใหม่ๆเนาะ แบบว่าโน้ตบุ๊ก ASUS Strix อะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าตัวทับตัวเทิบอะไรแบบนี้นะครับ มันจะใส่ได้นะครับ วิธีการดูเครื่องของเราว่าใส่ได้ไหมนะครับ ก็ดูตรงที่ว่าแง่งนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่นะฮะ นี่ฮะแง่งตัวนี้นะฮะนี่นะครับ ถ้าจะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่นะฮะ โน้ตบุ๊กของท่านสามารถใส่ได้นะครับ แล้วก็ถ้าใส่เสร็จ มัน ลง driver หรือว่ามันไม่อ่าน คุณก็ให้ทำการอัปเดต BIOS นะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็จะเป็นรุ่นเก่าๆนะครับ ตั้งแต่ปี 2017-18 นะครับ นี่มันจะเป็นแบบนี้ ถ้าโน้ตบุ๊กของท่านมันเป็นแบบนี้ มันก็สามารถใส่ไม่ได้นะครับ คุณต้องหาซื้อ Wi-Fi ที่ว่าเป็น Wi-Fi 5 นะครับ ที่ว่ารองรับ Wi-Fi 5 ได้นะครับ ตัวนี้ ถามว่า Wi-Fi 5 กับ Wi-Fi 6 มันแตกต่างกันไหม ผมว่า น่าจะแตกต่างนะ เพราะว่ายังไงก็ตามนะครับ ของใหม่ดีกว่าของเก่านะครับ ถามว่าดียังไงก็เวลาดูดสัญญาณหรือว่าดูดอินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้มันก็จะเสถียรและนิ่งกว่าเดิมนะครับ แปลว่าตัวเก่าดูดได้แค่5กิก แล้วก็ Wi-Fi 6 อ่ะ ไอ้เหี้ยแม่งดูดได้10เมกอ่ะ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ขออภัย สมมติว่าตัวเก่าดูดได้แค่1เมก 2เมกแบบนี้นะฮะ แต่ว่าตัวใหม่ไอ้เหี้ยแม่งดูดได้10เมก 20เมกเฉยเลย แบบนี้นะฮะ ความแตกต่างมันก็อยู่ตรงนี้แหละนะครับ เดี๋ยวผมลอง ทดสอบดูนะฮะ แต่ว่า ของผมก็จะมี Wi-Fi 2.4 กิกนะฮะ แล้วก็ Wi-Fi 5 นะครับ แต่ว่าส่วน Wi-Fi 5 ของผมมัน ใช้งานไม่ได้นะครับ มันตายนะฮะ แต่ว่าผมจะทดสอบ Wi-Fi 2.5 กิกให้ดูนะครับ โอ้ยเหี้ยแม่งกล้องไม่โฟกัสว่ะ เดี๋ยวถอดสายแลนแล้วกัน นะครับ ตอนนี้ก็เป็น Wi-Fi แล้วนะครับ ส่วนของผมก็จะ ทดสอบด้วย 3BB นะครับ นี่ นะครับ เน็ตผมก็ 20/10 นะครับ ทดสอบดูว่ามันจะดูดได้แรงแค่ไหนนะครับ แต่ว่าตัวเก่านะครับ มันจะดูดได้แค่ 19 18 ไม่ถึง 20 อ่ะ หรือว่าโน้ตบุ๊กผมกากวะ ก็ไม่รู้เนาะ มาดูกันนะฮะ นี่ฮะ ดูดแรงนะฮะ 2 เท่าเลย ตัวใหม่ แต่ว่าผมก็ไม่สามารถ ทดสอบตัวเก่าให้ดูนะครับ เพราะว่าผมขี้เกียจแกะนะครับ มันก็ยุ่งยากหน่อย มันอยู่ลึกอะ่ะ แต่ว่าตัวเก่ามัน ไม่ขนาดนี้นะ ดาวน์โหลด ตัวเก่าดาวน์โหลดแค่ 19 18 ไม่ถึง 20 อ่ะไอ้เหี้ยแม่ง นะครับ เอาตัวใหม่มาใส่เสร็จ โอ้โห แม่ง อย่างกับฟ้ากับเหวนะครับ สำหรับใครที่ซื้อโน้ตบุ๊ก ตัวรุ่นเก่าๆ ที่ว่า ผ่านมา 2-3 เดือน นะครับ เป็น WiFi 5 ไม่ใช่ WiFi 6 ก็สามารถ ซื้อมาใส่ได้นะครับ นี่ ใส่ไม่ยากนะครับ มันก็ ง่ายๆ มันก็จะมีสีบอกนะครับ สี สาย Wi-Fi สีสาย Wi-Fi ก็จะมีสีดำและสีขาวนะครับ แล้วก็ใส่ตามนี้เลยนะครับ ตัวใหม่มันก็มีให้บอกอยู่นะครับ แต่ว่าผมลองทดสอบใส่สลับกัน มันก็ไม่มีปัญหานะ แต่ว่าแนะนำให้ใส่ตามนี้แหละนะครับ คลิปนี้ก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบาย